ใจเพื่อสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่กู้วันเสาร์ของเดือนแปดโมงเช้าเป็นต้นไปมีตึงก้าไม้พันดีพักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองแล้วประกันเนื้อเจ้าที่วิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนาน ตั้งสมานสามัค
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงเศรษฐกิจพอเพียงสู้โควิด สิบเก้า โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเดินทางสายกลางเปิ้งตัวเก่าเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปากองค์พ่อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนามีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยก็วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณอุดมมาละแซมนะเจ้าก็เป็นเกษตรกร ลูกค้าธกสสาขาทุ่งรวงทองอยู่เลขที่แปดสิบเอ็ดหมู่สิบตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะเจ้าที่เปิ้นเข้าร่วมทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของธกสเฮาตยนะเจ้ารายละเอียดเป็นจะได้เฮาไปอู้คุยกับเปิ้นกันดีกว่าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พบกับคุณอุดมมาระแซมกันก่อนสวัสดีเจ้าคุณอุดมเจ้า
ครับสวัสดีครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ตอนนั้นเฮาก็จะได้เฮาถึงมาร่วมโครงการที่จะพยายามเปิ้งตัวเก่าตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นต้นแบบของธกสเฮาตวยเนาะทำเรื่องของเกษตรผสมผสานตอนนั้นก็จะได้ถึงมาน้อมนำเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ อ๋อครับเพราะว่า พื้นฐาน ที่ก่อนที่ผมความเป็นอยู่ของผมมันมันก็มีพื้นฐานที่มาแล้วครับ
เจ้า
ผมก็เลยว่าฮักฮักงานในด้านนี้ คือว่าอยากจะเนี่ยให้มันเป็นรูปเป็นร่าง คือว่าตอนนั้นได้มามาแต่ง ตีสวนมาซื้อตีสวนมาซื้อซื้อตีนาเนี่ยทีเนาะ
เจ้า
ซื้อซื้อตีนาแล้วก็เอามาทำสวน มาทำสวนแล้วก็ตีเหมือนตีไปอู้ไปตะกี้เนี่ย เพราะว่าตอนนั้นนี่ทั้งเทศบาล ทั้งนายกของเทศบาลนี่ เพิ่น มาสำรวจพอนะ อยากจะได้บุคคลต้นแบบของตำบลของเขานี่ทั้งที่สอทอนี่เพิ่นก็เสนอตัวผมเนี่ยไป คุณนายกนี่เพิ่นเข้ามาดูว่า ไปพอผลงานของเพิ่นที่เพิ่นเนี่ยไว้ท่านเพิ่นจะมีหลากหลายอย่างขนาดที่หันนั่นนะ
เจ้า
อาทิเช่น งานปั้น งานเกษตรอย่างนี้ครับจะมีอยู่ในมีท่านหลากหลายหมดเพราะว่า จะใจแรงงานในครัวเรือนจะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า จะหาตัวจับยากที่สุดครับที่ ที่ในตำบลของเรานี่ที่จะเนี่ยกันได้
เจ้า
แล้วทีนี้ท่านนายกคนจะเข้ามาดูนะครับเนาะ คนก็ว่าอ๋อชอบครับเต็มใจละ เอาละจะเอาเนี่ยจะเอาของบ้านของนายผมเนี่ยเป็นต้นแบบ แล้วก็จะเอาเป็นของตำบล ที่ คนก็เข้ามาหาผมเนาะท่านนายกนะเขามาอู้ผมว่า เจ้าไปดูมาง้อแล้วสิบสองสิบสามหมู่บ้านนี่ บ่มีบ้านไหนบ่มีตบ่มีบ้านไหนเหมือนบ้านพ่อที่สักทีเลย ที่อื่นนี่ที่ผมอู้กับเจ้านะเพราะว่าที่อื่น แต่งงาน แบบใจเครื่องทุนแรงจะเป็นส่วนใหญ่
เจ้า
แต่บ้านพ่อนี่ จะใจแรงงานของครัวเรือน
เจ้า
เอาเป็นที่ตั้งให้เลยนะโดยโดยบ่มีการได้ลงทุนอย่างนัก
เจ้า
คือว่าเขาว่างเขาก็เนี้ยเขามีเวลาใกล้ตัวใดเขาก็เนี้ยไปตามนั่น
เจ้า
เขาไม่ใช่ว่า เนี่ยบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยในวันนี้แต่หวังที่ไปรวยในวันพรุ่งนี้อีกว่าใจเนาะ
<laughs>
เขาทำการเกษตรเขาทำด้วยใจฮัก
เจ้า เจ้า
ทำแบบปลาตนเอง รายได้ถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยแต่เขานี่ก็หวังถึงผา มันตลอดไปเนาะ
เจ้า
ยังดีกว่าเขาจะไปเนี่ยอย่างเห็นเลยแต่ครับ
ใจใจ ตอนนี้ก็
ใช่ครับเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นต้นแบบของเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนแล้วก็ธกสตัวเนาะที่ป้อเป็นลูกค้าของธกสที่สาขาทุ่งรวงทอง
ครับ ครับ ครับ
ตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาเป็นต้นแบบของธกสแห่งตัวเนาะเจ้าเนาะ
พ่อ ครับ พ่อผมจะมีใจฮักด้วยนะครับ
อืมเจ้า
มีใจฮักทางด้านการเกษตรนี่ ว่าถึงวันนี้ที่ผมอู้เคยอู้เขาที่เขาเข้ามาอบรมนะเขาเขาเข้ามาศึกษาดูงานครับผมนี่
เจ้า
ผมก็อู้ได้เกินไปแล้วว่า งานที่มันก็อยู่ที่ใจคันคนใดมีใจฮัก คันคนใดที่มีใจฮักเนี่ยครับมันก็จะแย่ไปแบบบัดท่อที่ไหน
ใจใจเจ้า
แย่ไปอย่างเดียว ของที่มันของกินเหมือนนะครับเนาะเขาก็จะว่าหวังที่ที่ผมรู้ไปตะกี้เนี่ยมันจะว่าจะเนี่ยวันนี้มันเป็นร้อยในวันพรุ่งนี้ครับ
แม่น <laughs> ใช่
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเนี่ยมาตั้งแต่สมัยใดได้เลี้ยงกันมานี่
เจ้า
เพิ่นก็อยู่ได้ครับเนาะอืมเพิ่นก็อยู่กันได้เพราะว่าในเมื่อเขายังกินข้าวอยู่ในเมื่อเขายังกินกันอยู่นี่มันก็หนีบ่พ้นครับทางด้านการเกษตรนี่นะ
ใช่ เจ้า ใช่ละ
ครับเนี่ยเขาเราอืมมันก็ต้องอยู่กันไปในสภาพที่
เจ้า
เพียงแต่ว่าเขาจะมาปักตัวอยู่กันจะจะได้อีบ่ได้
<laughs> แม่น
แล้วก็พอดีว่าผมก็มีโอกาสที่ว่าเรียนรู้ทางด้านนี้ตัวแล้วก็เนี่ยแบบพอเพียงตัวครับผมก็สามารถปลดหนี้ปลดสินได้หมดเลย
เจ้า
ทางธกสนี่แต่ก่อนผมนี่กู้เงินมาเป็นล้านครับอันเดี๋ยวนี้ผมบ่มีติดสักบาทเลยเนี่ยผมก็เลยว่าทางเทศบาลนี่เพิ่นก็เลยว่ายกย่องให้ผมนี่เป็นบุคคลต้นแบบจะเป็นคนคนที่คือเขาคนที่อื่นเข้ามาศึกษาดูงานนี้ว่าเป็นเนี้ยได้เป็นเนี้ยได้จะได้
เจ้า เจ้า
นะ
แม่นเจ้า
ทางเทศบาลทางธกสเพิ่นเนี้ยขันได้ใจเขาไปศึกษาดูงานกับท่าน
<laughs> เจ้า
เพราะว่า รายละเอียดผมก็คือไปแถวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพคนเอาไปแยกเป็นรูปเล่มก็มีครับตรงนี้นะทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ให้ เจ้า เจ้า ตอนนี้ที่ป้อทำนี้ป้อจะทำในเรื่องของส่วนผสมผสานเกษตรผสมผสานเนาะ พยายามเปิ้งตัวเก่าอีนะเจ้าตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าเฮาเนาะ
ครับ
ในในส่วนตรงนี้มีอย่างพ่องที่เกษตรกรสามารถจะไปเรียนรู้ได้อะป้อเริ่มจากอย่างพ่องก่อนนะเจ้า
พยายามเก่า อ๋อครับการเนี่ยสวนจัดระบบสวนจัดระบบน้ำการปลูกไผ่การปลูกไผ่เพาะครับปลูกไผ่เพาะนี่ครับเริ่มต้นแรกๆเลยผมปลูกแปดเดือนผมก็ได้ขายแล้วอีก
เจ้า อ๋อ เจ้า
นี่ก็มีคนเขาเข้ามาดูงานเขาก็เอาไปปักใจเขาเอาไปเรียนรู้
มัน
ว่าโอ้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้สามารถคนจะว่าไปก็สามารถปลดหนี้ได้อยู่ครับเพราะมันเป็นมันเป็นนอนอกฤดูคือผมเนี่ยปีแรกๆนี่ผมขายแล้วกิโลแปดสิบบาทแต่แรกๆนะมันมันก็เงินดีอยู่แต่ผมเนี่ยมันได้สิบเอ็ดสิบสองปีเขาไม่ละ
เจ้า อ๋อ เจ้า
แต่มันก็ยังมีรู้ผลเก็บเกี่ยวกันอยู่เต้าเดียวบางปีทั้งเกษตรคนก็มาแนะนำผมเหมือนกันนะว่าทั้งอำเภอทั้งจังหวัดแพร่นี่คนปลูกได้สี่ปีปีคนก็ล่มคนก็ปลูกไม่กันแต่ของพ่อนี่สิบสองปีเขานี่นะพ่อก็ว่าจะบ่ล่มมันนะเพราะว่าล่มได้ปลูกไม่เนี่ยไม่ก็แห้งแล้วบอกให้มีละเนี่ยก็เลยว่าเอาไปกินเอาใส่กินของเก่านะแต่มันก็เพื่อลูกเพื่อผลอยู่ครับเต้าเดียว
<laughs> เจ้า
ถึงมันจะมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เขาก็ภูมิใจเพราะว่าเขาไม่ได้ลงทุนใหม่อีนะครับผมพูดดีนะ
เจ้า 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 นอกจากหน่อนอกฤดูที่พ่อทำนี่มันเป็นจะไดเจ้าไผ่เนี่ยเจ้า
ไผ่นี่มันจะออกนอกฤดูมันจะออกช่วงประมาณเดือนกุมภา ไปถึงเดือนสิงหามันจะมีระยะเวลาหลายเดือนอยู่แต่ช่วงระยะเวลานี่มีนอปีนี่มันมันจะมีเนาะนอปีมันจะต้องไปออกฤดูฝน ของช่วงเดือนพฤษภามิถุนาอย่างนี้เนี่ย
แล้วแล้วเนี้ยจะใดให้มันไปออกเดือนกุมภาถึงสิงหากะเจ้าป่อ
ช่วง อันนี้มันจะเป็นมันมันจะเป็นสายพันธุ์ของมันเลยครับ
อ๋อ
มันจะเป็นสายพันธุ์ของคนโดยตรงเลย
พัน พันอะหยังอะป่อ
เพราะว่า มันเป็นช่องคนยังภาษากลางเป็นห้องว่าไผ่เปราะนะครับเนาะ คือว่าไม้นอของเพิ่นนี่มันจะบ่มีปล้องยาวปล้องมันจะสั้นนะเขาจะเอามาทำจำพวกจักสานนี่จะบ่ได้ลำเพราะว่ามันจะบ่เหนียวมันจะกรอบมันจะเปราะ ครับตัวนี้เป็นนอตัวนี้นะมันก็มีผลผลิตดีอยู่ช่วงแรกๆใหม่ๆ ผมก็ได้ก็เพิ่นนั่นนะไอ้เนี่ยแล้วก็มันก็ไปเจอว่าได้แต่อย่างเดียวเนาะถึงวันนี้
เจ้า เจ้า
ผมก็ปลูกผักคือผักสวนครัวเขาแซมตัว
เจ้า
คือว่าเอาเอาไปขายก็แม่บ้านก็จับจังว่าได้ว่าแม่บ้านก็เป็นคนขยันด้วยเนาะ
เจ้า
เป็นคนขยันเลยก็เอาวกเวียนวนไปตามสามสี่หมู่บ้านที่แวกกันเนี่ย
อ๋อ
มันไปบ้านหนึ่งวันนี้ก็ไปบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่งคล้ายๆเป็นวงแหวน
อ๋อไป
ตีไปตลาดเนี่ย
เอาไปกาดเนาะเจ้าเนาะกาดในชุมชน
ครับ ไปขายกัน
ในส่วนของเกษตรผสมผสานที่พ่อทำนอกจากไผ่นอกฤดูแล้วนะเจ้าอันมีผักสวนครัวเตยแม่งกะเจ้าว่า
มีผักสวนครัว แล้วก็มีไม้ผลด้วยครับมีบะลำไยมี ละมุด มีกระท้อนครับปลูกกระท้อนนี่ก็โอ้ขายม่วนขนาดครับตอนที่ฤดูที่ผ่านไปนี่นะ
เจ้า
กระท้อนก็มีครับมีในสวนในสวนนะแต่ผมก็ไปเยอะผมก็มาทำเยอะครับประมาณเก้าต้นสิบต้นเนี่ยอย่างเงี้ยนี่นะ
อืมเจ้า
คือมันเป็นส่วนส่วนผสมนะครับน้องยางละนะบลำไยก็ประมาณสัก
เจ้า
สาวสามสิบต้นก็คือว่าปลูก แวกในในสวนนะครับในสวนของผมมันมันจะมีอยู่ประมาณ รวมถึงที่ปลูกสร้างนี่ที่ปลูกสร้างนี่ที่บ้านเป็นอาคารอย่างนี้ก็ประมาณสักสามไร่ คือว่านาหกไร่นี่ผมเอามาเนี่ย เป็นสวนกับที่ปลูกที่ปลูกบ้านสร้างบ้านนี่ประมาณสักสามไร่ครับที่เหลือที่ทำกินมันก็ ประมาณสักสามไร่อันนี้อันนี้เห็นแปลงนะครับนอก
เจ้า
อันนี้คือคือแปลงหนึ่งคือว่ามอดมันมีอยู่แหวกวงกันนั้นมันอยู่สามแปลง ทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งมวลก็มันเกือบสามสิบไร่อะครับที่ผมมามามาสร้างมา
เจ้า
โดยโดย ญาติเหงื่อของผมเลยนี่นะคือว่าผมนี่จะมาได้จากมรดกมาเลย
เจ้า อืม
มาได้จากมรดกมาหาเอาเองหมดครับอันนี้ที่ว่าเป็นต้น ต้นนำนำให้ผมประวัติของผมไป คือทั้งหลายๆหน่วยงานที่เพิ่นเอาไปปรับใจนะครับตัวเนี้ยคือว่าน้อยคนที่สุดที่เป็นว่าคนที่เป็นจะเนี้ยได้นี่เป็นว่าอีเนาะ
เจ้า เจ้า
ที่ผมเขาไปศึกษานี่นะว่า
เจ้า แม่นเจ้าเป็น
ครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้เนาะ แล้วก็นอก
ครับเป็นเรื่อง
นอกจากมีไผ่ ผักสวนครัว ไม้ผลแล้ว หันว่าป้อเยียะนาตัวอีกอะเจ้า
ครับ
แล้วก็เลี้ยงแผวกบ ป๋า เนาะ
ครับเรื่องเรื่องผักปูครับอย่างเนี้ยครับนะ
ปู <laughs> มันเป็นจั่งใดเจ้า อั่น ในนา
ปูนี่ ปูนี่ฤดูที่ช่วงนี้มันเป็นฤดูที่ว่า มันจะหนีน้ำละลงไปอยู่หูอยู่อย่างไรเนี่ย
เจ้า
คือว่าช่วงนี้มันกันว่าเขาจับได้เขาจับเอามาขังไว้เขาเอาไปขายช่วงฤดูแล้งๆครับที่มันอาหารที่มันเขียมๆที่มันจับยากที่มันเขาไปขุดแล้วมันจะอยู่ลึกที่ว่าเขาไปหากินด้วยเดินยังยากลำบากนี่แต่ตอนนั้นนะ เขาจะเอาจับออกมาขายในช่วงนั้นคือว่ามันราคามันจะดีน้อยหนึ่งนี่ไม่ได้
อืม
ส่วนมากจะเป็นคนทางอีสานเขาเขาคนชอบกินกันนะ
เจ้า
คนว่าคนจะเอาไปตำน้ำพริกเอาไปเนี่ยเป็นปูดองตำส้มตำอย่างนี้นะ
เจ้า
นี้นี้ไม่จะเหลือแล้วครับจะมีคนสั่งตลอดเลยตัวนี้นะ
อ๋อ เลี้ยงปูอีเนาะ
เพราะว่า
เจ้า
ครับก็คือว่าการเลี้ยงนี่มันจะเลี้ยงยากน้อยนี่นี่ไม่ได้ว่าปูนี่นะ
เจ้า
มันมันมันจะไปอยู่เหมือนอายุของมันนะมันจะตายมันบ่ดีเหมือนอยู่ทั้งธรรมชาติของเพิ่นเนาะ
อืม
เพราะว่าคือว่าของเขาเอามาเลี้ยงนี่มันจะก็ยากน้อยนึงอีเด้อแต่ แต่มันก็การลงทุนนี่มันก็เกือบจะไม่ได้ลงทุนอย่างเลยผมก็เอาแค่ผักบุ้ง ไอ้ใบไอ้อย่างก็ บัวลอยอย่างนี้นะคือมันนะ
เจ้า
อาหารเม็ดนี่เกือบจะไม่ได้ซื้อเลยว่าเกือบจะไม่ได้ลงทุนอย่างเลยอีเด้อนะสรุปแล้วนี่นะ ก็คือว่าเป็นที่ได้รายได้ยังดีเหมือนกันนะตัวนี้ก็ผมก็แยกสปานะ
เจ้า
เหมือนที่ว่าผมพูดไปนะเนี่ยเอาน้ำมุกน้ำมักอย่างนี้ผมก็เนี่ยเอาเองหมดแล้วนะที่ว่าเนี่ยไปเอาน้ำมักหลังปวก
เจ้า
เอาหลังปวกเอาหลังหลังของมันจะแต้เนี่ยมันจะเอาที่ดินของมันนะนะเอาที่เป็นหลังของมันเอามามัก
อ๋อ
มักหลังขวานนี่ครับใส่ปอดออย่างนี้เอาใจตัวเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่าผมจะจัดโซนในส่วนของผมนี่จะจัดแบบน้ำ จะปั้มน้ำขึ้นแท่งแล้วก็ปล่อยลงไปใส่ซีอี คือว่าน้ำปุ๋ยน้ำมักน้ำอย่างผมจะเอาผสมในแท่ง
ปูเอามันมาเลี้ยงแล้วก็ให้อาหารมันตามธรรมชาติอีเนาะ
ครับ
ผักบุ้ง
ครับอาหารตามธรรมชาติครับ
บัวลอย เจ้า
ใส่บัวลอยใส่ผักบุ้ง
เจ้า
เศษอาหารเป็นจำพวกเปลือกบักแตงก็เปลือกแตงโมอย่างนี้ก็อย่างจะเอาเนื้อนะ
เจ้า
แต่เขาก็จะบอกเยอะเกินไปคือพอสมควรนี่นะกลัวหน้ามันเสีย
อืม
นี่ไม่ได้ครับ
เจ้า เจ้า อันนี้ก็
แต่จะต้องดูแลนะครับ ต้องดูแลตัวเองเพราะมัน
อืม
ของที่นี่มันต้องมีใจฮักด้วยนะครับนอกกันบ่มีใจฮักนี่เนี่ยบ่เป็นได้ครับ
<laughs> เจ้า เจ้า
ก็คือว่าแถวงานปั้นคนนะครับอาจารย์
เจ้า
งานปั้นนี่ผมก็เนี่ย ก็คือว่า
เจ้า
เป็นเป็นพวกจ้างม้างัวควายนี่ผมก็ปั้นนะปั้นเป็นศูนย์ศูนย์ซีเมนต์นี่นะ
เจ้า
ก็คืออันนี้ก็เป็นงานปั้น แบบว่า มีคนมาสั่งก็ปั้น
แกวนหลายอย่างเนาะเจ้า
ก็คือเรา ครับ ปั้นละไว้บางคนที่เป็นสนสนใจเป็นมาดูงานดูอย่างนี้ก็คนมาหันคนชอบคนก็ถาม แล้วผมราคากันตกลงกันได้ก็ขายอีกเนี่ย
เจ้า นอกจากนั้นหันว่าตะกี้ทำน้ำหมักเนาะน้ำหมักใจเองจากหังปลวกเอกอะเจ้าบ่ใส่หยังพ่องอะเจ้า
ครับ เป็นอ๋อน้ำน้ำอันน้ำมัดของปลวกนี่ ก็ต้องใส่พอดอครับใส่พอดอครับ
พอ พอดอ
ใส่พอดอ
พอดอสองนะเจ้า
ครับครับพอดอสองครับจุดพอดอสองครับที่ย่อยสลายเร็วนั่นนะ
กากนะ เจ้ากากน้ำตาลเนาะเจ้า
กากน้ำตาลครับ
อืมแล้วหมักไว้เมินก็เจ้าใส่หยังแถมบ่
โอ้นี่ผมมักได้เป็นปีครับ
โอ้โหเจ้า
มักได้เป็นปีเลย
เจ้า
โอ้หอมจะครับใจหอมขนาดเลย
เจ้า อันนี้มันช่วยตรงไหนเรื่องการเกษตรอะพ่อ
อันนี้คือว่าผมว่าที่ผมเคยอ่านในหนังสือผมค้นคว้าเพราะนี่น้ำลายของปลวกนี่มันก็เป็นสารชนิดหนึ่งครับเนาะ
เจ้า
ที่มันจะไปเนี่ยให้ต้นไม้ต้นอย่างเจริญเติบโตนะครับผมก็คิดว่า
อืม
เขาเอาขว้างทิ้งโดยเปล่าประโยชน์มันก็บ่มีกายอย่างนี้เนี่ย
เจ้า
ผมผมก็เคยเนี่ยมันเนี่ยสักปะเนาะน้ำมักฝาน้ำมักผู น้ำมักไอ้ฟักทองอย่างนี้ผมก็เนี่ยมาหมดละเนี่ย
เจ้า
ทีนี้ผมจะร้องเพราะว่าน้ำมักของลังปลวกนี่ มันมีอยู่ในหันหมดอ่ะผมมาคิดว่าแม่มันก็มีในตัวเนาะลังของมันก็ได้ในตัวหันนี่เนี่ยน้ำลายของมันก็จะอยู่ในหันหมดเนี่ยผมคิดว่าที่ แต่ผมเอามาใส่นะครับ รู้สึกว่า มันจะผิดกว่าที่ผมเคยเนี่ยมาที่ก่อนๆนั่นนะครับเป็นจำพวกพืชยักษ์อย่างนี้นะ
อืม เจ้า
มันมันจะเขียวเหมือนที่สังเกตตรงนั้นนะ
เจ้า
มันจะเขียวเหมือนไม่ได้ว่า หลายคนนะครับที่เขามาศึกษาดูงานนี่เขาที่เขาไปเรียน เขาไปเรียนเรียนผู้เขาไปศึกษาเขาไปเนี่ยต่อต่อยอดออนนี่นะ
เจ้า น้ำหมักใช้เองเนาะเจ้าจากรังปลวกเนาะ
ที่ ที่ ครับ
แล้วก็
จากลังปวกครับ
เจ้าแล้วก็ในส่วนของนานี่ก็ยะตัวแม่นกับเจ้าป่ะ
ครับน้าก็เนี่ยตัวน้าก็เนี่ยที่
เจ้า
แหวกบ้านครับแหวกประมาณเกือบสามสิบไร่นี่ที่ผมเนี่ยนี่ที่ว่าน้าหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานมานะครับ
อืม อ๋อ อืมเก่งขนาดเนาะป่ะเนาะเป็นเนี่ยเนี่ยนาแบบใดป่ะแบบนาหว่านนา
ครับ เป็นเป็นน้าว่านครับเป็นน้าว่านผงน้าน้าว่านแห้งครับ
นาดะ นาหว่าน อืมนาหว่านแห้ง
เป็นนะ ครับน้าน้าว่านแห้งเพราะว่าอาศัยน้ำตามธรรมชาติ
เจ้า
น้ำฝนน้ำอย่างตกลงมานั่นนะครับมันก็ถึงจะออกมาเนาะ
อืม เจ้า
แต่ เนี่ยแบบบ่บ่ใจทุนนักนี่ต่อต่อไร่ก็
เจ้า
ต่อไร่ก็ใจ มาเกินมาเกินพันสองครับต่อไร่นี่นะ
อืม เจ้า
ที่ลงทุนไปนะ
อ๋อ
ถึงเขาเจือถึงขาดถึงไถ
เจ้า เป็นอันเนาะเจ้าเนาะเป็นนาหวานแบบนาแห้ง เจ้าท่านผู้ฟังเจ้า ป้ออุดมมาละแซมนะเจ้าไปอยู่เลขที่แปดสิบเอ็ดหมู่สิบตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาลูกค้าธกสสาขาทุ่งรวงทองเปิ้นก็น้อมนำเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใจในการดำเนินชีวิตทำเกษตรผสมผสานนะเจ้าตึงปลูกพืชผักไม้ผลนะเจ้าแล้วก็หญ้านา รวมถึงเลี้ยงปูเลี้ยงป่าตัวนะเจ้าทำให้เปิ้นมีรายได้เป็นอย่างดีแล้วก็ทำก้อยเป็นก้อยไปนั่นเองเจ้าให้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อเปิ้นที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เก้า หก สอง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เก้า หก สอง สี่นะเจ้าวันนี้ขอบคุณคุณป้ออุดมมาละแซมนะเจ้าลูกค้าธกสสาขาทุ่งรวงทองต่อมาณโอกาสนี้ปะกันได้ในเตื้อต่อไปนะเจ้าทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าคุณอุดมมาละแซมเจ้า
ครับสวัสดีครับครับขอบคุณหลายๆครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียบดีขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้ทุกวันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
มาสิมาเกษตรศาสตร์
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่กู้วันเสาร์ของเดือนแปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึง กล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันเนเจ้า ที่วิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนาน ตั้งสมานสามัค